มาแอบดูสาว ทำอะไรเนาะ น้องโบสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
กำลังซัก
ซักอะไรคะลูก
ซักรองเท้าอยู่ค่ะ
ซักรองเท้าอยู่ มีกระเป๋าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ซักกระเป๋าด้วย โรงเรียนจะเปิดแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อยู่มาตั้งนานแล้วก็ไม่ได้ซักสักทีเนาะ <laughs> มาซักตอนโรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วนะคะ ลืมเลยว่าโรงเรียนจะเปิดแล้ว สนุกอยู่กับ การเล่น สร้างบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนจะเปิดวันไหนจ๊ะ เสียงพ่อถาม เธอจ๊ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ่ะ
บอกพ่อสิทำอะไรอยู่
ซักรองเท้าอยู่จ้ะ
โรงเรียนเปิดวันไหนคะ โรงเรียนเปิดวันที่หก วันจันทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องหัดให้ทำงานเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโตขึ้นเขาจะไม่รู้จักการใช้ชีวิตนะ
แต่มีคนมาเลย
พ่อจ้าพ่อจ๋ามาแล้ว
อันไหน
ไม่ไม่มา
ทำไมไม่มาล่ะ
<laughs>
ฮะ
ใกล้เสร็จหรือยังคะลูก
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
อืม เอี่ยมไหมน่ะ ซักเอี่ยมไหมจ๊ะ
เดี๋ยว ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆนะคะ หัดให้เขาช่วยเหลือตัวเองเนาะ
น้ำค่ะ มีละ น้ำค่ะ
เดี๋ยววันหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่กับเขาไปนานแค่ไหน ต้องหัด ให้ทำเองบ้าง
เอาอะไรอีกกระเป๋า
เอาปิดน้ำได้แล้วค่ะลูก น้ำเยอะแล้วน่ะ
แล้วกระเป๋าล่ะ
เออ ซักกระเป๋าขึ้นเลย ซักเลย
เอาแบบ จุ่มลงไปเลย
จุ่มลงไปล้างให้สะอาดแล้วลูกหัดทำนะคะลูก เพราะว่าเดี๋ยวหน่อยหนูโตหนูก็ต้องทำเองถ้าแม่จะมาทำให้หนูตลอดไม่ได้นะคะ
อี ใส่ จุ่มลงไปเลยใช่ไหม
เข้าใจไหมคะ
ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กดลงไปเลย
ค่ะ
กิ้งกือ
อืม
เอากิ้งกือออกไปก่อน
อืม
เอาจริง
เจออะไร
เจอเจอไส้ดินสอ แต่ไม่ได้ใช้แล้ว เออ เอ๊ะ เอ๊ะ เนี่ยเจอ ไม่อะไร วางไว้ก่อน อันนี้น่าจะต้องใช้ เจออี ทำไมฉันเจอ หนูจะคิดว่าหนูเอาออกหมดเลยแม่อะไรอ่ะ ดินสอแท่งเล็กคือ
หยิบออกไม่หมดอะสิ หนู
อาจารย์แต่
ค้นออกไม่หมดอะ
แต่ตอนแรกหนูนึกว่า
และอันนี้เราซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ น้ำที่เหลือจากการซักผ้า เราก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะคะ เพราะตอนนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ น้ำประปาก็บางทีก็ไหล บางทีก็ไม่ไหล ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด เพราะถ้าเรา เททิ้งก็เสียประโยชน์ไปเปล่าๆ อ้าว น้องโบจะเอาไปรดต้นไม้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ เอาไป
หนูต้องช่วยก่อน
ไหวไหมน่ะ เอาเยอะเกินไปก็จะหิ้วไม่ไหวนะลูก เออ ไป โอ้โห เก่งเว้ย ลูกสาวแม่ โอ้โห โอ้ย หก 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 เออ รดน้ำต้นไม้นะคะ เออ เสียดายน้ำนะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเนาะ เวลาที่เรา ใช้แล้ว เราเททิ้งไปมันก็ไม่ได้อะไร เอาไปรดต้นไม้กันดีกว่านะคะ ก็ให้น้องเป็นคนทำ หน้าที่ของเขาอยู่แล้ว รดน้ำต้นไม้ อืม แต่ช่วงนี้ก็ยังมีฝนตกบ้างเป็นบางครั้งนะคะ
แม่จ๋า
ก็เลยต้นไม้ก็จะเขียวหน่อยเนาะหน่อย ดอกจะไม่ออกนะ เพราะว่าเขารับน้ำฝนแล้วเขาก็จะงาม อะไรคะลูก
จ๋าเจอเปลือกหอยทาก
เจอเปลือกหอยทาก <laughs> โอเค
ยกเลยใช่ไหม
เอามาลดกะเพราบ้างนะคะ
ยก
เอาไว้กินเนาะ อืม อืม ลดกะเพรา เรียบร้อย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาไปเก็บ อ้าว ทำงานเสร็จแล้ว เราก็จะมาบำรุงกันด้วย อันนี้คือของรางวัลของคนเก่งนะคะ นมอะไรคะลูก นมอะไรเอ่ย อันนี้กินนมอะไรจ๊ะ
นมเมจิค่ะ
ไหนดูซิ อันนี้มันมีประโยชน์ใช่ไหมคะ มันเป็นนมเปรี้ยวใช่ไหมคะลูก ถ้ากินแล้วจะมีสุขภาพที่ดี ใช่ไหมคะ สูญเสียพลังงานไปเยอะ นางก็จะรับรางวัลนะคะ น้องโบก็จะได้รางวัลเป็นนมเมจิ บ๊ายบายค่ะ จบคลิปแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องน้องโบแม่คิดด้วยนะคะ